สำหรับใครที่เล่น Toilet Tower Defense และกำลังหาซื้อเพชรราคาถูก วันนี้ผมแนะนำ Bubbleshop ครับทุกคน มีบริการเติมเพชรราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้น และมีแพ็คอื่นๆให้เลือกจัดตามงบเลยครับทุกคน แถมไม่ต้องให้รหัสผ่านเลยครับ เพียงแค่ใช้ username เท่านั้น บริการไวปลอดภัย 100%สนใจจิ้มลิงก์ปักหมุดตรงด้านล่างเลยครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ วันนี้นะฮะน้องๆก็ได้ส่งตัวละครให้ผมอีกแล้วนะครับ ชื่อว่าน้องเดมอนนะฮะเขาให้ตัวละครผมมาอีกแล้วนะอ๋อแล้วก่อนหน้านี้น้องเจิงสกี้ให้ตัวละครนี่ครับเป็นตัวญี่ปุ่นมาด้วยนะขอบคุณน้องเจิงสกี้มากนะครับทุกคน ก็ลองมาดูดีกว่าว่าน้องเขาให้อะไรมาบ้างนะทุกคน นี่5อันเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ100,000เฮ้ย เฮ้ยทุกคน100,000นี่ไม่ใช่ของน้องเขานะฮะ เฮ้ย100,000นี่ อ๋อ น่าจะของ Bubbleshop ครับทุกคน Bubbleshop นะฮะ สปอนเซอร์รายใหญ่ของช่องเรานะทุกคน ต้องขอบคุณเขามากเลยเขาให้100,000ผมฟรีๆเลยทุกคน เฮ้ย100,000ทุกคน เฮ้ย ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะให้ผมแค่ 25,000นะ เพราะว่าตอนนั้นเขาส่งภาพมา 25,000 GEM นะทุกคน เขาให้ผม100,000 GEM เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย คือเวอร์จัดเลยขอบคุณมากนะครับ Bubbleshop ใจดีโคตรๆเลยอะโอ้โห ทุกคน แล้วก็ตัวที่น้อง เดมอนส่งมาให้นะทุกคน มี Maid Cameraman นะ เป็น shiny ด้วยครับทุกคน shiny นี่ตัวนี้เก่งมากๆเลยนะทุกคน เอามาครับป้าบหนึ่งตัวครับ ต่อไปเป็นHammer Pencil Man ตัวนี้ก็ดูน่าจะดีเหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้เอามาเหมือนกันครับปั๊บต่อไปเป็น Vampire Cameraman โอ้โห ตัวนี้เป็นตัวที่เขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นแบบว่าซอมแบบให้กลายเป็นพวกเรานะฮะ เอาไปเลย ส่วนนี้อะไรเนี่ย เอาไปแจก FC โอ้ได้เลยครับ โอเคทุกคน ผมได้มา100,000เพชรใช่ไหม ผมจะแจกทุกคนนะ20,000เพชรเลยแล้วกันนะ เอ้ย19,000เพชรแล้วกันผมจะเหลือไว้100,000กลมๆไว้แล้วกันนะผมแจกทุกคนนะ19,000เพชรแล้วก็แจกตัวละครนี่เลยครับทุกคน ก็แจกตัวละครนี่นะฮะแป๊บนึงนะแจกตัวละคร Exclusive นะครับ ตัวไหนวะดูก่อนนี่ฮะ Exclusive ตัวนี้นะครับแจกฟรีๆเลยทุกคนกติกาง่ายๆนะทุกคนพิมพ์ชื่อตัวเองใต้ล่าง description นะก็คือใต้ล่างคอมเมนต์นะทุกคนพิมพ์ชื่อให้ถูกนะครับแล้วก็พิมพ์ว่าทำไมถึงอยากได้นะฮะแล้วก็ติดตามแล้วนะพิมพ์ติดตามแล้วด้วยนะครับทุกคนแล้วกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะฮะโอเคครับถ้าเกิดใครอยากได้นะฮะก็มากันเยอะๆเลยทุกคนนะฮะเดี๋ยวผมจะแจกนะให้ 19,000 GEM เลยนะ GEM ที่ผมมีตอนแรกนะทุกคนก็คือแจกเดี๋ยวดูก่อนจะได้คนละเท่าไหร่ดีนะฮะผมจะหารก่อนแล้วกัน 19,000 GEM นะผมจะแจกสัก38 คนแล้วกันนะครับมันก็จะครบ 19,000 GEM พอดีนะคนละ500 GEM ไปเลยแล้วกันนะเป็นไงครับทุกคนอิ่มๆนะครับแล้วก็คนที่โชคดีนะก็จะได้เป็น Dual Blade ไปฟรีๆเลยทุกคนนะฮะก็คือเป็นรางวัลใหญ่นะก็ถ้าเกิดใครสนใจนะฮะก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยครับตามกติกาที่ว่าไปข้างต้นนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไว้เจอกันใหม่part หน้าครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับ